สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับโดยที่สามคู่เนี่ยมาจากยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเป็นเลกที่สองกันทั้งสามคู่เลยดูคู่แรกไปที่เวลาตีหนึ่งตรงไปดูเฟเรนซ์วารอสครับทีมจากฮังการีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโทบอลทีมจากคาซัคสถานนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมแรกเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเฟเรนซ์วารอสเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็เสมอกับทางโทบอลมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นัดที่แล้วนะครับส่วนทางโทบอลเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเละเลยนะครับแพ้กับทาง เอฟ เค ทารัสมาหกประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเฟเรนวารอสเนี่ยตรงกลางจะมีทางฟรองก์โบลี่นะครับหน้าเป้าจะเป็นทางไรอันเอ็มมาอีครับส่วนทางโทบอลจะมีทางโซรันโทซิชนะครับอดีตนักเตะแมนยูนะครับปั้นเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอีกอร์เซอร์เกฟครับก็ต้องบอกเฟเรนวารอสทำได้ตามตามเป้านะครับในเกมแรกนะครับบุกไปยันเสมอมาได้วันนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ย วันนี้มีลุ้นถึงเก็บชัยชนะได้เลยเพราะว่าประสบการณ์ของพวกเขาในถ้วยนี้เหนือกว่ามากนะครับส่วนทางโทบอลเนี่ยอยู่ในช่วงย่ำแย่ครับพวกเขาไม่ชนะใครมาสามเกมติดๆแล้วก็เพิ่งเคยได้ลงเล่นในรายการนี้มาแค่สามเกมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้มาเยือนด้วยประสบการณ์เป็นรองด้วยไม่น่ารอดครับเฟเรนวารอสน่าจะเปิดบ้านเอาชนะโทบอลไปสบายสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองมาที่เวลาหนึ่งตีหนึ่งครึ่งนะฮะไปดู ซี เอฟ อาร์ ครูชครับทีมจากโรมาเนียนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางพิวนิกทีมจากอาร์เมเนียครับโดยคู่นี้เกมแรกเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ซี เอฟ อาร์ ครูชเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้กับทางเซฟซี่ในลีกของพวกเขาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางพิวนิกชนะสองเสมอสามไม่มีแพ้ใครครับเกมล่าสุดก็เล่นเกมที่แล้วกับทาง ซี เอฟ อาร์ ครูชมาเสมอกันศูนย์ศูนย์แล้วนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับซี เอฟ อาร์ ครูชวันนี้ตรงกลางจะมีทางคลาดิอูเปตริล่าครับปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางกาเบรียลเดเบยูครับส่วนทางพิวนิกตรงกลางอาตัต คาดาซิยานครับหน้าเป้าเนมันยามาลาเดโนวิชนะครับก็ต้องบอกว่า ซี เอฟ อาร์ ครูชได้เปรียบค่อนข้างเยอะกับการกลับมาเล่นในบ้านในเกมนี้ครับแล้วก็คล้ายๆเกมที่แล้วครับ ซี เอฟ อาร์ ครูชเนี่ยมีประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสูงกว่าทางพิวนิกเยอะนะครับส่วนทางพิวนิกเนี่ยทำได้ดีแล้วครับจากเกมแรกแต่ว่าเกมนี้คงจะหวังผลอะไรยากครับเพราะว่าประสบการณ์เป็นรองเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้ก็เหมือนคู่แรกครับผมมองว่า ซี เอฟ อาร์ ครูชจะไม่พลาดด้วยการเปิดบ้านเอาชนะพิวนิกสองประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูลินฟิลครับทีมจากไอร์แลนด์เหนือนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเดอะนิวเซนต์จากเวลส์ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเดอะนิวเซนต์เอาชนะมาก่อนได้ในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับลินฟิลด์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะน็อกเบรด้ามาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางเดอะนิวเซนต์ชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะลินฟิลด์มาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้ลินฟิลด์ตรงกลางจะมีทางร็อบบี้แม็กเดสปั้นเกมนะครับตรงหน้าเป้าหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นทางรอสลากินนะครับส่วนทางเดอะนิวเซนต์ตรงกลางไรอันบรับเบลครับหน้าเป้าจะใช้เป็นทางเดคแครนแม็กซ์มานัสนะครับก็ต้องบอกว่าลินฟิลด์แพ้มาก่อนเกมแรกแบบน่าเจ็บใจนะครับรูปเกมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นรองทางเดอะนิวเซนต์เลยแต่ว่า ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยส่วนทางเดอะนิวเซนเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับในวงเกมแรกนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยต้องเจอความแตกต่างจากเกมแรกแน่นอน เพราะว่าจะเจอกับลินฟิลด์ที่น่าจะมีพลังแฝงในบ้านค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะมีแค้นนะครับเกมที่แล้วเนี่ยไม่น่าจะถึงแพ้วันนี้จัดหนักใส่เดอะนิวเซนแน่นอนคู่นี้ผมมองว่าลินฟิลด์เจ้าบ้านจะเปิดบ้านเอาชนะเดอะนิวเซนในท้ายที่สุด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับในเวอร์ชันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเลกที่สองเนี่ยคู่แรกครับเฟเรนวารอสครับจากฮังการีจะเปิดบ้านเอาชนะโทบอลจากคาซัคสถาน สอง ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สอง ซี เอฟ อาร์ครูชครับจากโรมาเนียจะเปิดบ้านเอาชนะพิวนิกจากอาร์เมเนีย สอง ประตูต่อศูนย์ครับและคู่สุดท้ายครับลินฟิลด์จากไอร์แลนด์เหนือจะเปิดบ้านเอาชนะเดอะนิวเซนส์จากเวลได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์วันนี้เจ้าบ้านล้วนๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวไซด์ก้อยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับชาวไซด์ก้อยอย่างพวกเรานะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ